นี่ครับมันเป็นร่องมัน ดูความรกนะครับโอ้โหเอวครับเอวครับแปลงนี้เกือบถึงเอว สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีงานใหญ่ๆเข้ามาอีกแล้วนะครับแปลงนี้40ไร่ นี่ครับ เป็นสวนปาล์มนะครับ ไถ2ครั้งครั้งแรกนะครับไถไปทางนี้ แล้วก็ครั้งที่2นะครับไถตัดไปทางนี้นะครับ งานแปลงนี้นะครับผมคิดไปไร่ละ500 บาทนะครับเพราะว่ามันไถ2ครั้งก็เฉลี่ยครั้งละ250นะครับเราก็ทำได้แล้วครับ4 5 20ก็20,000นะครับ วันที่2นี่ไถง่ายนะครับไม่เหมือนวันแรกโอ้โห งานวันแรกนี่ทั้งรกทั้งข้ามร่องนะครับเพราะว่าก่อนที่เขาจะปลูกปาล์มเขาก็ไถปลูกข้าวโพดแล้วก็ร่องมันนะครับ วันแรกเอากันปวดเอวเลยครับ นี่คืองานวันแรกนะครับ มันเป็นคลื่นนะครับโอ้โหงานวันแรกนี่เอากันแบบปวดเอวมากเลยครับ เดี๋ยวคอยดู M95 นะครับว่าจะเป็นคลื่นขนาดไหนนะครับเวลาไถ นี่ครับมันขี่ม้าเลยครับ แรงครับแรง ดูนะครับว่าเป็นคลื่นยังไงนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นร่องมันครับ กลบไม่มีเหลือครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไถตัดอีกทีนะครับ นี่กว้างใหญ่มากครับ วันนี้คงจะจบแค่40ไร่นะครับ นี่ครับมันเป็นร่องมัน ชนแล้วครับ โอ้ดู M95 นะครับ ดูความรกนะครับโอ้โหเอวครับเอวครับแปลงนี้เกือบถึงเอว ดูกันต่อครับยาลุกๆนะครับ M95 กับ M70 งานวันแรกครับ โอ้โหเป็นคลื่นครับปวดเอวมากเลยผมว่า โอ้โหไม่ธรรมดาครับเพลงนี้ ขึ้นมาแล้วครับ M95 นี่ดูความแรงครับ ช่วยกันครับสองคัน น่าจะต้องจ้างหมอนวดนะครับเสร็จแปลงนี้ผมว่า ครับยาลุกรกครับ สวัสดีวันที่2นะครับเติมน้ำมันกันอยู่ครับวันนี้ใส่ไปอีก60ลิตรนะครับแบ่งกันคันละ30ลิตรเมื่อวานใส่มาคันละ40ลิตรนะช่วงนี้ผมกลับไปใช้น้ำมัน B20 นะครับเดือนกว่าๆแล้วครับครบ2เดือนวันไหนนะครับเดี๋ยวเราจะตามคลิปน้ำมัน B20 EP 2กันนะครับเดี๋ยวจะมาถอดดูกองโซล่านะครับมาเช็คทุกจุดเลยครับว่าน้ำมัน B20 จะเป็นยังไงบ้างนะซื้อมาในราคาลิตรละ16บาทนะครับถ้าอยากได้กำไรจากการไถที่ก็ไปหาแหล่งน้ำมันที่มันถูกๆหน่อยนะแต่ความสามารถของแต่ละคนไปเจรจากับปั๊มแถวบ้านนะครับ นี่วันที่2นี่ง่ายนะครับ ใช้เวลาไถ2วันนะครับ M70 มาแล้วครับ ผ่าน CMT ทั้งคู่นะครับ M70 ผมก็ลอกสติกเกอร์ออกแล้วครับ ไปนิ่มๆครับ70 70 ลิตรก็จริงครับแต่ว่า M70 ประหยัดกว่าครับ M70 นี่ประหยัดน้ำมันมากครับไถผาน7เสียงท่อยังไม่ค่อยลั่นนะผมว่าเดี๋ยวต้องทำใหม่ครับเดี๋ยวจะเอาไว้ลั่นแบบแสบหูไปเลยครับ งานแปลงนี้ผมไม่รู้จักกับเจ้าของที่นะครับแล้วผมได้งานชิ้นนี้ยังไงก็มาจากทีมงานนายหน้านะครับเขาติดต่อให้ผมถึงได้บอกไงครับถ้าเกิดอยากให้รถมีงานเราก็ต้องสร้างทีมงานให้เยอะที่สุดนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ในหมู่บ้านนะครับใครที่เพิ่งออกรถไถทำรถไถก็หาทีมงานให้กระจัดกระจายทั่วตำบลเลยนะครับก็ให้เขา 10% ก็ได้ครับเมื่อเราได้เข้าไปทำเลยนะครับเราก็ติดต่อกับเจ้าของแปลงโดยตรงเลยครับโดยปีต่อไปเราก็ไม่ต้องผ่านนายหน้าครับอากาศร้อนมากครับดำจะตายอยู่แล้วเนี่ยผมแต่คนใต้ครับตัวดำเป็นสไตล์อยู่แล้วครับอย่าไปอายในสิ่งที่เราจะเป็นนะครับคนจะประสบความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรอกครับมันอยู่ที่แนวคิดและก็ความสามารถครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อได้โอกาสทำแล้วนะครับเราต้องทำให้ดีทำให้สุดความสามารถนะครับคิดไว้เลยครับการทำรถไถเราไม่ได้ทำปีเดียวนะครับปีนี้เราได้ทำปีหน้าเราก็ต้องได้ทำครับถึงแม้ว่าปีนี้รถอื่นจะมาแย่งงานแต่ปีหน้าก็ต้องได้เราอีกครับ M95 ท่อลั่นๆครับลั่นมาก ลั่นจริงๆ ท่อลั่นมากครับคันนี้แรงสุดในตำบลนะครับ อายุเยอะสุดด้วย สุดยอดครับ M95 คนขับก็ไม่เหนื่อยนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับ จะเสร็จแล้ว ถ้าถามว่างานผ่าน7นะครับ ระหว่าง 70 กับ 95 คันไหนจะกินน้ำมันกว่า บอกได้เลยครับว่า M70 ประหยัดน้ำมันกว่าเยอะนะครับ แปลงนี้ใส่ไปคันละ 70 ลิตรก็จริง แต่ว่า M70 น่าจะกินไปประมาณ 50 ลิตรเองครับ ส่วน M95 ก็น่าจะเกลี้ยงนะครับ 70 ลิตร แต่ถ้าเป็นงานผ่าน 3 เนี่ยครับ มันจะกินได้กันเลยนะครับ M95 กับ M70 แต่งานตัดหญ้าครับบางแปลงที่เป็นแปลงรกๆนะครับ M70 จะกินกว่า M95 อีกครับ ส่วนงานดันดินแล้วก็งานผ่าน 7 นะครับ M70 จะประหยัดมาก ประหยัดสุดๆเลยครับ คลิปนี้ก็พามาชมการทำงานนะครับ แล้วก็ข้อคิดดีๆนะครับ ในการที่เราจะได้งานทำถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ